อนุสาวรีย์หมู หรือที่รู้จักกันในชื่อ อนุสาวรีย์สหชาติ ตั้งอยู่ริมคลองหลอด ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร รูปแบบเป็นหมูทองยืนเด่นอยู่บนภูเขาหิน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เมื่อพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษา ตรงกับปีกุนหรือปีหมู ผู้ออกแบบคือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในวงการศิลปกรรมไทย บริเวณฐานมีศิลาจารึก ระบุชื่อผู้ร่วมสร้าง ซึ่งต่างเกิดปีหมู จึงได้ชื่อ อนุสาวรีย์สหชาติ หรืออนุสาวรีย์ผู้เกิดปีเดียวกัน ผู้ที่มาศรัทธานิยมขอพรเรื่องโชคลาภ ความก้าวหน้า เชื่อว่ากราบไหว้แล้วจะมีสิริมงคล โดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีกุน ปัจจุบัน อนุสาวรีย์นี้ได้รับการดูแลจากกรมศิลปากร และเปิดให้ประชาชนเข้าชมและสักการะได้เสมอ ถือเป็นสมบัติของเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความเชื่อท้องถิ่น ครั้งหน้าหากมีโอกาสแวะไปย่านเมืองเก่า ลองไปเยี่ยมชมความน่ารักและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอนุสาวรีย์หมูกันนะครับ